สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟยินดีต้อนรับสู่รายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์ใน EP นี้นะครับเราจะมาพูดถึงลักษณะของข้อมือนำหรือข้อมือซ้ายนะครับ ว่า ในช่วงสูงสุดของ backswing นะครับมันควรจะเป็นลักษณะ flat นะครับหรือลักษณะ cup ดีนะครับแล้วทำไมนักกอล์ฟบางคนถึงมีลักษณะ cup และบางคนถึงมีลักษณะ flat แบบนี้นะครับว่าสาเหตุมันคืออะไรนะครับและอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้นะครับ อย่างแรกนะครับเริ่มต้นจากผมขอ พูดในบริบทของ grip ที่มันเป็น grip ที่เป็น neutral ก่อนนะครับท่านนักกอล์ฟที่มี grip ที่ดีก่อนนะครับ เพราะว่า condition ของข้อมือหรือลักษณะของข้อมือในช่วงสูงสุดของ backswing นะครับจะเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับ เราต้องพูดบนพื้นฐานของ grip ที่ถือว่า สมมุติว่าท่านนักกอล์ฟทุกคนมี grip ที่ถูกก่อนละกันนะครับ ส่วน grip ที่ไม่ดีเราว่ากันนะครับ ใน grip ที่ดีนะครับ ลักษณะข้อมือที่จะแตกต่างกันนะครับ เกิดจากว่าร่างกายของผมสามารถที่จะ support นะครับ การหมุนผมได้แค่ไหนนะครับ ถ้าผมเป็นคนที่มีร่างกายที่ดีนะครับ ความยืดหยุ่นแบบปกติถึงดีเล็กน้อยเนี่ยนะครับ ผมสามารถที่จะมี back swing นะครับในการที่จะ shift นะครับและความ shift และการ หมุนนะครับในการที่จะรักษาให้ ข้อมือผมอยู่ในลักษณะเดิมได้และหมุนไปถึงจุดสูงสุด แขนซ้ายยังอยู่ในลักษณะแบบนี้ได้นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แล้วนักกอล์ฟในทัวร์จำนวนมากทำนะครับ เพราะว่าเขามีร่างกายที่ดีพอนะครับ ที่จะรักษา ให้ไม้กอล์ฟสวิงไปแล้วก็หมุนนะครับ turn ที่จะ support และรักษาตรงนี้ไว้ได้นะครับ ก็ไปด้วยกันได้ ส่วนนักกอล์ฟที่จำเป็นที่จะต้องคับข้อมือหรือหักข้อมือเนี่ยนะครับ ก็มาจากนักกอล์ฟที่จำนวนไม่น้อยนะครับ และคนในทัวร์หลาย ๆ คนก็เป็นนะครับรอรี่แมคอิลรอยก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเขามีข้อมือที่คับมากกว่านักกอล์ฟคนอื่นนะครับสาเหตุก็เพราะว่าในช่วงเริ่มต้นนะครับ ถ้าผมเป็นนักกอล์ฟที่ไม่สามารถที่จะ support ไม้กอล์ฟได้ถึงจนจบนะครับ ถ้าผมมาถึงตั้งแต่ตรงนี้แล้วตัวผมติด เจว่าผมไม่สามารถที่รักษาข้อมือที่คับได้อีกแล้ว ผมเอาไม้กอล์ฟขึ้นไปไม่ได้นะครับ ผมจะเอาขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อผมเริ่มที่จะหักข้อมือ extend แล้วก็พาไม้กอล์ฟไปต่อได้นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่โอเคนะครับ สาเหตุที่ลอรี่แมคอิลรอยนะครับท่านอาจจะบอกลอรี่แมคอิลรอยร่างกายไม่ดีหรือไม่ใช่นะครับ แต่เขามี load pattern ที่ค่อนข้างที่จะอยู่กับที่และกว้างมากนะครับ ถ้าเกิดท่านไปดูสะโพกของลอรี่แมคอิลรอยในช่วงเริ่มต้น backswing แทบจะไม่ขยับเลย เพราะฉะนั้นจากจุดนี้เขาไปต่อไม่ได้นะครับ เขาจำเป็นที่จะต้องหักข้อมือนะครับลอรี่เป็นคนที่ผมเรียกว่า late load นะครับจะมีลักษณะวุบตอนสุดท้าย ซึ่งเป็น pattern ของเขานะครับ เราไม่จำเป็นต้อง copy นะครับ แต่เข้าใจได้ว่าการที่จะมีข้อมือที่คับหรือ flat นะครับ มันอยู่ในความสามารถในการที่จะ support นะครับ ถ้าเกิดว่าผม มีร่างกายที่เป็นปานกลางแล้วก็ไม่ได้ดีมากนะครับ มาถึงตรงนี้ ผมไม่สามารถที่จะรักษา flat เพื่อที่จะ turn ต่อไปได้ แต่ไม้กอล์ฟยังคงต้องไปต่อ ผมสามารถที่จะ cup ข้อมือนะครับ cup ข้อมือลักษณะ action แบบนี้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็พาไม้กอล์ฟไปจุดสูงสุดได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่โอเคนะครับ ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรตราบใดว่าถ้าเราเข้าใจว่าจุดสูงสุดของ backswing ที่ cup แบบนี้ ตอน downswing เราจะไม่ pull มัน cup มันต่อ เราจะเริ่มจากการที่จะให้ข้อมือนะครับตามธรรมชาติจะ flat กลับมา ซึ่งนักกอล์ฟที่เคย cup นักกอล์ฟมือดีที่ cup เยอะๆนะครับเขาก็จะเริ่ม downswing ด้วยการที่จะ cup และกลับมา flat ได้นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น detail ที่เราจะพูดในเรื่องของ downswing ต่อไปนะครับ ใน EP นี้ผมต้องการให้ท่านนักกอล์ฟเข้าใจว่าในข้อมือที่จะเป็น flat นะครับหรือจะเป็น cup ขึ้นอยู่ความสามารถของร่างกายนะครับ ว่าเราจะ support มันได้แค่ไหนถ้า support ได้เยอะ เราไม่จำเป็นต้อง cup มัน ถ้าเรา support ได้ไม่ถึง เราสามารถ cup มันได้แล้วไปต่อได้นะครับ แต่ grip ที่ไม่ดีนะครับที่ผมขอกลับย้อนกลับมาพูดนะครับ คือ grip ที่อยู่ในนิ้วหรือ strong เกินไปมากๆแบบนี้เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็น grip ที่แทบจะ cup ตลอดเวลาและไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยนะครับ เพราะว่า ถ้าท่าน cup ตลอดเวลานะครับ ต่อให้ท่านจับไม้ strong ยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่า strong มากเกินไปถ้าอยู่ในนิ้วมากขนาดนี้ ข้อมือท่านก็จะ cup มากเกินไป และแม้ว่าท่านจับ strong แค่ไหนหน้าไม้ก็เปิดได้ อันนี้เป็น cup ข้อมือที่เราไม่ต้องการนะครับเรา cup ข้อมือได้แต่ไรถ้าเราเข้าใจมี grip ที่ดี ร่างกายเราอาจจะไม่ได้ยืดหยุ่นมากพอ เราก็สามารถที่จะ cup ข้อมือนิดนึง เพื่อจะให้ไม้กอล์ฟไปต่อ สร้าง backswing ที่ยาวขึ้น สร้างพลังได้มากขึ้นด้วยการ cup ข้อมือตราบใดถ้าเราเข้าใจมันเกิดเพราะอะไรนะครับ ถ้าเกิดท่านนักกอล์ฟนะครับคนไหนนะครับ ยังมีข้อสงสัยเรื่องนี้นะครับ สามารถที่จะ Line ID นะครับมาติดต่อผมได้เลยนะครับ ขอบคุณ Adidas Golf Thailand และนี่คือรายการ 15 Club กับผมหลักชัยทองศรีพงศ์สนับสนุนร้าน Golf First ชั้น 2 ธนิยะพลาซ่าและที่ธนบุรี Driving Range ถนนพระราม 2 ครับ